สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาอยู่กับหยกอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะหยกจะพามารับชมนะคะสำหรับรถ 11 ที่นั่งสุดหรูค่ะ TOYOTA MAJESTY 2.8 GRAND ค่ะ คันนี้ได้เป็นตัวปี 2019 จดใช้งานปี 2020 นะคะ มาพร้อมกับตัวท็อปสุดตารางค่ะ แต่ว่าราคาพิเศษมากๆนะคะ จะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวหยกจะพาไปรับชมกันรอบคันนะคะสำหรับคันนี้ออกตัวไว้ก่อนว่ารถเพิ่งเข้ามาถึงเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสภาพเดิมๆที่เรารับมาจากเจ้าของเก่านั่นเองนะคะ ได้เป็นตัวรถสีขาวมุกแบบนี้ค่ะ ตัวกระจังหน้าของเขาเป็นโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับกล้อง 360 องศาแบบนี้เลยนะคะ ไฟหน้าโฉบเฉี่ยวแบบนี้นะคะ เป็นไฟหน้าแบบ Projector LED Daytime Running Light ค่ะ มีระบบตัดแสง High Beam แล้วเรียบร้อยนะคะไล่ลงมามีเซ็นเซอร์ให้ด้านหน้า 2 ตัวนะคะ แต่ว่าเซ็นเซอร์มีให้รอบคันค่ะ รวมไปถึงนะคะตัว ไฟตัดหมอกนะคะ คู่หน้าแบบ LED ออกโรงงานนะคะ มาต่อกันที่ตัวยางนะคะ ตัวยางได้เป็นยางปี 2019 นะคะ เป็นยางดันลอปปีเดียวกับตัวรถนั่นเองค่ะ แต่ว่าให้ดูดอกยางว่าแน่น ๆ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวแม็กอัลลอยของเขาออกโรงงานนะคะ ขอบ 17 แบบนี้เนาะ มาต่อที่กระจกนะคะ เป็นโครเมียมแบบนี้นะคะ ก็จะมีเป็นตัวไฟเลี้ยวเนาะอยู่ตรงด้านกระจกนะคะ แล้วก็ด้านล่างของเขาก็จะมีเป็นกล้องแบบนี้นะคะ รวมไปถึงด้านหน้าของกระจกมีเป็นตัวเซ็นเซอร์ให้แบบนี้อีกด้วยนะคะ ที่จะเปิดเป็นโครเมียมนั่นเองค่ะ ตัวนี้มี smart keyless แล้วเรียบร้อยเช่นกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่ภายในห้องโดยสารกันบ้างนะคะ ในส่วนของตัว เริ่มกันที่ตัวกระจกก่อนเลยเนาะกระจกเป็นแบบออโต้2บานนะคะ central lock มีมาให้นะคะ แล้วก็ตัวประตูของเขาสามารถเปิดปิดอัตโนมัติแบบนี้นะคะ ได้จากตัวรถได้เลยนะคะ ก็สะดวกสบายมากๆนะคะ ส่วนตัวพวงมาลัยนะคะ เป็นแบบ multifunction นะคะ ด้านบนเขาคาดเป็นลายไม้เนาะใต้พวงมาลัยมีแอร์แบ็กให้แบบนี้นะคะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้ในตัวนะคะ รับสายวางสายได้นะคะ แล้วก็ ยังมีเป็นตัว Cruise Control นั่นเองนะคะ ตัวพรีเมียมตัว Grand ขออภัยค่ะ ได้เป็นตัวแจ้งเตือนออกนอกเลนเพิ่มเติมมาด้วยนะคะ ส่วนตัวทางด้านเรือนไมล์ค่ะ 45,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ รับมาจากเจ้าของเก่าเลยนะคะ ตัวแกรนพิเศษมาอีกแล้วนะคะ ก็เป็นตัว Navigator ออกศูนย์แบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวแอร์ของเขาเป็นแบบออโต้แบบนี้แอร์เย็นมากๆนะคะการลื่นกับการลื่นเท่าไหร่การลื่นสะบัดมีพร้อมนะคะ ตัวเกียร์แบบออโต้แบบนี้ผู้หญิงขับก็ได้นะคะ แล้วก็ตัวปุ่ม Engine Start หรือว่าปุ่ม Push Start นั่นเองนะคะ ของเขาก็จะมีเป็นตัวกล้อง 360 องศา Parking Sensor แจ้งเตือนรอบคันนะคะ แล้วก็ไฟห้องโดยสารต่างๆนะคะ ในส่วนของตัว ด้านหน้าตัวรถก็จะมีออปชันประมาณนี้นะคะ สภาพที่ได้มานะคะ ถือว่าตัวรถสวยงามมากๆเลยนะคะ ที่จะเปิดของเขาจะเป็นโครเมียมทั้งหมดเลยนะคะ ประตูสามารถสไลด์ได้จากตัวรถแบบนี้ก็ได้ หรือว่าแผงควบคุมคอนโซลด้านหน้าก็ได้นะคะ อย่างที่หยกแจ้งไปเนาะเปิดประตูนะคะมานะคะ ก็จะเจอกับตัวเบาะหรูหรา VIP แบบนี้นะคะ เป็นเบาะหนังสีดำทั้งหมดเลยนะคะ พิเศษ 2 ตัวหน้าค่ะ ได้เป็นตัวหัวเบาะมิกกี้เมาส์แบบนี้ไม่พอนะคะ ตัวเบาะยังสามารถปรับนวดไฟฟ้าได้เวลาเดินทางไปไกลๆรับรองว่า สนุกกับการเดินทางแน่นอนนะคะ สามารถปรับที่พักเท้าได้ที่พักหัวได้แบบสุดๆกันไปเลยนะคะ แถมเพิ่มเติมมาอีกนะคะสำหรับคันนี้เจ้าของเก่านะคะ ใส่เป็นตัวจอกลางมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับผู้โดยสารด้านหลังเนาะแล้วก็ยังมีแอร์เย็นๆแอร์ราวให้แบบนี้รอบคันค่ะ เรียกได้ว่าสะดวกสบายมากๆต่อการใช้งานนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวรถกันบ้างนะคะ ด้านหลังเนาะ เพิ่มเติมนะคะสำหรับตัว แกรนนะคะ ก็จะมีเป็นตัวเซ็นเซอร์แจ้งเตือนบอกค่าลมยางด้วยนะคะ มาพร้อมกับตัวเครื่องนะคะ 2.8 ดีเซลนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ด้านหลังมีเป็นตัวเซ็นเซอร์ให้ 4 ตัวด้วยกันนะคะ แล้วก็ ตัวด้านหลังมีกล้องหลังให้นะคะ คันนี้พิเศษอีกแล้วนะคะ เจ้าของเก่านอกจากจะเสริมเป็นตัวกลางให้นะคะ ประตูหลังก็เสริมมาให้เป็นไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะคะ เพราะว่าโดยปกติจะยังคงเป็นแมนนวลอยู่นะคะ ให้ดูว่าภายในห้องโดยสารของเขาคือกว้างมากจริงๆนะคะ ลูกค้านี่นะคะคือกว้างแล้วก็สูงโปร่งนะคะ เหมาะสำหรับลูกค้าที่ ชอบเดินทางนะคะ คิดว่าน่าจะสะดวกสบายมากๆนะคะ ต่อการเดินทางนะคะ อันนี้คือสภาพที่เรารับมาจากเจ้าของเก่าแต่หยกคิดว่าสภาพคือรับมาได้สวยงามมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆคันกันเลยนะคะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ อย่างที่หยกได้บอกไปเนาะตัวเบาะคู่หน้าของเขาคือเป็นไฟฟ้าแบบนี้นะคะ แล้วก็ยังมีที่นั่งด้านหลังให้อีกนะคะ ก็คือสะดวกสบายนะคะ แล้วก็กว้างขวางมีแอร์ราวให้รอบคันมี ไฟห้องโดยสารให้รอบคันแบบนี้เลยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ หรือว่าสามารถนัดดูรถกันหน้างานได้นะคะ หรือลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ ลูกค้าหยกมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านนะคะ การันตีได้รับรถจริงแน่นอนนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ 065-549-5296 ค่ะ เดี๋ยวหยกจะทิ้งรายละเอียดทั้งหมดเลยเนาะไว้ที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ ลูกค้าสามารถจิ้มแล้วก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะสำหรับวันนี้หยกต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ